สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่องมือใหม่ไก่ชนครับ วันนี้ก็มาให้ดูครับลูกไก่ตัวนี้ครับเป็นลูกไก่ประมาณสักห้าเดือนนะครับ นี่ครับ เป็นลูกไก่นะครับพ่อเป็นปลาก่อยนะครับแม่เป็นเอ่อเป็นไก่เชิงไปไก่เป็นไก่ไทยครับเชิงไทย แต่ว่าชั้นเชิงอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเป็นไก่ที่ตีข้อหัวนะครับตีคล้ายๆพม่าถ้าบางคนไม่รู้อาจจะตีว่านึกว่าเป็นพม่านะครับ แต่จริงๆก็เป็นไก่ไทยนะเป็นไก่ไทยที่ไม่ค่อยมีชั้นเชิง นะครับ แต่จับหัวตีครับเป็นไก่ที่จับหัวตี นะครับแต่ว่าสมมติจะตีเข้าข้อข้อหัวด้านหลังนะครับ ก็แม่มันก็ผมสั่งมาจากบางสะพานนะครับ จากซุ้มซุ้มหนึ่งนะครับ นะครับก็ ตอนนั้นแม่ไก่เพิ่งเป็นสาวจริงๆแล้วผมสั่งมาตัวหนึ่งครับเป็นใส่ สั่งมาไก่เอ่อเป็น รุ่นหลานของไอ้กระทิงนะครับ พอดีว่าแม่ไก่ตัวนั้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์เขาก็เลยแถมมาให้ตัวหนึ่งนะครับ แถมมาให้ตัวหนึ่งก็เป็นเป็นแม่ไก่สาวนะครับประมาณห้าหกเดือนนะครับ นะครับก็ ผมก็มามาได้คอกหนึ่งตรงนี้ฟักไปคอกหนึ่งนะครับก็ เนี่ย มันเดินเดินไปไกลแล้ว ก็ได้ลูกมาสองสามตัวนะครับก็ วันนั้นมันตีกันผมก็ดูนะครับสังเกตนะครับ ถามว่าตีเป็นปลาก่อยได้ไหมตีเป็นปลาก่อยได้นะครับ มันตีเป็นแบบไก่จิกบาตีตัวนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อาชีพนะครับ มันไม่ใช่อาชีพ แต่ว่าส่วนมากมันจะ มันจะมันจะ เข้าด้านหลังเข้าเข้าใต้ปีกนะครับ เหมือนเหมือนว่ามันจะขึ้นหลังครับแต่ว่ามันไม่ขึ้นหลังมันจะจิกที่หัวนะครับแล้วก็มันก็ตีขึ้น ตีเลยเข้าเข้าหัวไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ ผมเห็นแล้วโอเคว่ามันมันน่ากลัวนะครับเป็นบาดแผลที่น่ากลัว ถ้าว่าโดนจังๆหนักนะครับ มีหักมีชักแน่นอนนะครับตัวนี้ ตีตีบาก็ได้นะครับตีบาตีตัวได้ขึ้นหลังมีแผลหลังก็พอมีนะครับ แต่ว่าสไตล์ของเขาจริงๆแล้วคือ กอดนะกอดแล้วกอดแล้วก็หาหัวเหมือนเหมือนไก่ไทยนะครับเหมือนไก่ไทย ชั้นเชิงไม่เยอะครับชั้นเชิงไม่เยอะ ชั้นเชิงไม่เยอะแล้วก็พยายามหาหัวแล้วตีนะครับ รูปร่างดีนะครับเพิ่งจะสี่ห้าเดือนนะครับก็รูปร่างใหญ่เลยนะครับผม ห้าเดือนหกเดือนนี้นะครับดูรูปร่างสวยใหญ่เลยนะครับใหญ่กว่าใหญ่กว่ารุ่นเดียวกันนี่ใหญ่มากครับ ขนาดแม่ไก่สาวนะครับแม่ไก่พ่อคอกแรกเลยตัวนี้ แล้วมันตีกันเมื่อเดือนไหนมันตีกัน <coughs> อีกตัวเป็นปลาก้อยแบบเทพๆแบบปลาก้อยเลยนะครับ ตัวนี้นานๆได้จับได้ทีนะครับก็แต่ถ้าตาตีขึ้นจับหัวดีๆแล้วตีแม่นๆนี่ โอกาสที่ชักหักได้เลยนะครับ นะครับก็แล้วมันก็แล้วแต่คนชอบแล้วนะครับก็แต่ทีนี้ผมก็ต้องการหาแผลที่ว่า อันตรายอันตรายนะครับอย่างเช่นเบิร์ดตีเบิร์ดตีหลังเนี่ยนะครับแล้วก็ข้อหัวนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมนี่มันมี ที่เป็นเอ่อจิกจิกบาตีตัวนั้นมีเยอะแล้วครับ ก็ตอนนี้ผมก็พยายามพัฒนาครับยังมั่วอยู่นะครับก็ยังไม่แบบยังไม่ลงล็อกลงรอยนะครับก็ยังแบบ วนๆไปกันไปครับเรียนรู้กันไปครับเพิ่งปีแรกครับ นะครับ ก็ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ลงเรายังไม่ได้ผสมที่มันแบบลงตัวนะครับที่ผมต้องการนะครับ ความคิดผมตรงนี้มันมีแล้วว่าต้องการผสมไก่ให้ออกมาแบบไหนครับไอ้เก่งไม่เก่งนะอีกเรื่องนึงครับแต่ว่าต้องการผสมให้มันได้ที่ ที่ที่ผมต้องการนะครับ แล้วผมก็จะลองเอาไปใช้ในสนามจริงดูนะครับ นะจริงๆแล้วผมอยากวัดกับไก่พม่านะครับเพราะว่าที่ที่บ้านนั้นมันตีกันก็มันก็ตีกันเป็นปลาก้อยด้วยกันนะครับปลาก้อยมั่งเชิงมั่งมันก็ตีคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกันทีนี้เราก็ดูไม่รู้ว่ามันเก่งไม่เก่งบางตัวอาจจะเก่งนะครับแต่ว่าบางทีตีสไตล์เดียวกันมันก็มองแบบเหมือนไก่เท่ากันนะพวกนี้ครับ แต่อยากอยากจะให้ชัดเจนนะครับต้องเอาไปลองกับไก่พม่านะครับ ไก่พม่าที่ว่า แบบไหนที่เราต้องการจะซ้อมด้วยนะครับก็เป็นนั่งง่อนแบบนี้ นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ทดลองกันอยู่ช่วงทดลองนะครับก็เป็นช่วงไก่ทดลอง มีพี่อะไรคนนั้นมาสนใจขอซื้อนะครับก็ยังไม่อยากขายนะครับ ไม่ใช่ไม่อยากขายนะครับอยากขายแต่ตัวไก่มันไม่มันไม่ดีนะครับ ไอ้ดีเขาดีเราก็ผมก็ไม่รู้นะครับต่างคนต่างคิดนะครับ ก็เอาเป็นว่าตัดสินใจก็ยังยังไม่ขายนะครับ ก็ต้องรอดูแล้วปีหน้าเดี๋ยวผมเอาไก่พวกนี้ไปลองลองซ้อม เอ่อกับ เพื่อนเพื่อนๆก่อนๆนะครับว่ามันเป็นยังไงพอใช้ได้ไหมครับเพราะว่าเอาไปชนจริงแล้วมัน เอาชนจริงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังติดโควิดอยู่ก็ยังไม่ได้เอาไปซ้อมไหนเลยนะครับก็ ก็ก็ก็ ก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เอามาฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงช่วยกดติดตามช่วยกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ใครมีคำแนะนำยังไงก็บอกผมด้วยนะครับก็ เพิ่งหัดเพาะนะครับ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ